มันมาไหมมด
ได้ยินเสียงได้ยินเสียง โอ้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 
ไปไปมาแล้วไปไปไปมดมดมดเข้าบ้านดีไหมเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนดีไหม มดแก แก
โอ้ my god
แก แกแกแก What the hell
โอ้ my god
แก นี้เลยเหรอแกนี้เหรอ
โอ้ my god my god my god
แก ก็โอเคทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะอยู่กับ KimKung คนเดิมแล้วก็กับช่อง phoenix นั่นเองทุกคนนะ
สวัสดีครับผมไม่ได้มานานเลย
ไม่ได้ถ่ายกับโฟร์มดมานานมากคือโฟร์มดอะติด roleplay ใช่ปะมด
ก็ใช่ทำไม
แล้วก็ส่วน
ไม่เอา
ช่องส่วนเจ้าของช่องที่ไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือติด Roblox
ใช่ อันนี้ไม่เถียง
ปลูกผักฉ่ำเลยในนั้นแล้วก็วันนี้ทุกคน
ใช่
เรามาอยู่ใน mod สยองขวัญอีกแล้ว ซึ่ง mod นี้เนี่ยชื่อว่า The Boil One ทุกคนนะ ซึ่งมันเป็น เอ่อ มันเป็นตัวละครจาก Analog Horror ทุกคนนะ ซึ่งเรามาดูครับว่าเราสามารถที่จะเอาชีวิตรอดจากมันได้หรือเปล่าทุกคนนะ ซึ่ง ไอตัวนี้ทุกคนมันจะเกิดได้เฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ตอนเราหากสมมติว่าหากว่าเรานอนทุกคน มันก็สามารถจะ spawn ได้เหมือนกันทุกคนนะ ตอนเรานอนเนี่ยมันมันฆ่าเราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็อย่าไปประมาทมันเยอะนะ
พูดตัวเองดีกว่าไหม
เออ แล้วก็ถึง เอ่อ ไอตัวนั้นน่ะ ถึงมันจะหน้าแบบโง่ๆทุกคนนะ ก็ความเป็นจริงอะ ไอตัวที่มันหน้าตาโง่ๆมันอาจจะ jump scare เราได้เหมือนกันใช่
ใช่
คืออย่าไปไว้ใจอะไรเยอะ
ถูกต้อง
แต่นี่คือเราไวเลยทุกคนนะ เพราะว่าอย่าให้มันเป็นตอนกลางคืนพูดง่ายๆคือ
อืมกลางคืนปุ๊บ
มีอะไรให้ทำ
แย่เลย
มีอะไรให้ทำคือทำไปก่อน
อืม
ตอนนี้เป้าหมายของเราคืออยากจะเจอหมู่บ้านเพราะว่าเราขี้เกียจหาอาหาร
อืม ไม่ใช่เราก็คืออาหารมันหายากนิดนึงสำหรับพวกเรา
อาหารหายากมาก หากว่าเราเจอหมู่บ้านนี่คือไม่ต่างอะไรจากเราเจอแบบ เอ่อ ยังไงเจอแบบเงินทองอะเนาะ
อืม โอ้ยเนื้อแกะฟรีอ่ะขอแล้วกัน
อาหารเยอะมาก แต่ทำไมแถวนี้แกะตายเยอะจัง
มีหมาไง
มีหมาเยอะเหรอเออ
มีหมา
อืม ชอบมากค่ะโอเคมดเราว่าแถวนี้คงจะไม่ค่อย
ไม่ค่อยมีอะไรแล้วไปเลยไหม
ไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ
อืม
ว่าเดี๋ยวขอคราฟของก่อนดิไปนึงอ่าได้ละโอเคไปมดไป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 
โอเคไป ช่างต้นไม้ที่มันค้างๆอยู่รีบไปก่อน
ตัดได้หมดดี
เสียเวลา
ตัดใจไปไปไปมดไปไปไป ตอนนี้คือเราจะเดินทางนี้แล้วกันนะเพราะว่า
ถ้าทุกคนได้ยินได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าต้องแปลกใจนะแถวบ้านมีคนมาตัดหญ้า ขออภัยด้วย
เอาจริงเหรอแต่ฉันไม่ได้ยินนะของแกอะ
โอเค
ก็ Discord ด้วยเนาะเพราะว่า Discord มันกลบเสียงรบกวนใช่ไหม
อืม แต่ตอนไม่รู้อะแต่
อันนี้คือเหมือน เหมือนว่าสัญชาตญาณของเราอยากให้พวกเรามาทางนี้ แก โอ้ my god เราเจอหมู่บ้าน
ฉันปรับรีที่ฉันปรับไอ้การมองเห็นต่ำโอเคเห็นแล้ว
เราเจอหมู่บ้าน มาดูครับว่าในหมู่บ้านนี่จะมีอะไรบ้างนะ อุ๊ย
ไปจิกกันไปไป
คือความหวังของเราคือเราอยากให้ Iron Golem มาปกป้องเราใช่ไหมตอนนี้ <chuckles>
ใช่ใช่
แล้วคือไม่รู้ว่าไอ้ Iron Golem เนี่ยมันจะตีไอ้ตัวนั้นไหม
อืมต้องรอลุ้น
นั่นคือประเด็น แต่ช่างมันเถอะ หากว่าไอ้ตัวนั้นมาแล้วก็วิ่งหาตัว
เองไปข้าง
Iron Golem เดียว
อืม เองไปข้างบนข้าไปข้างล่างเอง
โอเค แต่อุ๊ยด้านล่างมีอะไรอะตรงนั้นน่ะ มีของแหละว่าอยู่อยากไปด้านล่าง อ๋อ เพราะมีของ
อาหารอาหารจิกจิกจิก
นี่ไงโอ๊ย Iron Iron Golem อยู่ด้านบนเนี่ย
โอเค
แต่ว่าด้านบนนี่คือ โอ๊ยของเนี่ย
น้อง น้องไก่จ๋าฝันทิ้ง
เฮ้ยมีเตียงอยู่เนี่ย จะมีเตียงอยู่เนี่ยมด เราสามารถใช้เตียงในการหลอกล่อมันได้นะแก
โอ้โหโอ้ของดีอยู่
โอ้ my god ตอนนี้คือเดินช้ามาก คือแบบหิวแบบ โอ้โห หิวไส้กิ่วอะ หิวจนไส้กิ่วอะโฟมด
ขอเฟอร์เนสนะจ๊ะเอ็มบีซีจ้ะ
นี่ นี่ไงเราเก็บข้าวด้วย pickaxe เราเจอหมู่บ้านแต่ต้นเกมอะ นี่แหละสวรรค์
โอ้เจอซากุระด้วย
ซากุระด้วยเหรอ
เออมีมีข้างล่างข้างล่างเห็นอยู่
ไปไปด้วยดิ
ฉันยังเก็บฟางไปเลยฟางข้าวไปเลยโอ้ยเขามาตัดยาอะไรวะนี่
ตอนนี้คือ Iron Golem อะ เป็นที่แบบที่พึ่งของเรามากตอนนี้ ไม่รู้ว่าไอ Iron Golem เนี่ยจะตีมันหรือเปล่าไง เออ
อืมข้างล่างอยู่ที่เดิม
ได้ไม่รู้ถ้าเราเจอฐาน ถ้าเราเจอเหล็กด้วยก็ดีเนาะ ตอนกลางคืนนี่เรานอนไหม เราไม่นอนเนาะ
แล้วแต่นอนไม่นอนก็ได้แล้วแต่
เพราะว่าเรา เพราะว่าเราจะไอไอต้องการจะเจอไอตัวนั้นไง ไอตัวนั้นแหละ
ที่เราก็รู้ๆอยู่อันนึงนะข้ามปังอยู่
เราสร้างกำแพงเพิ่มเนาะ แล้วตรงนี้เดี๋ยวเราจะเอ่อขุดขึ้นไปด้านบนเห็นไหม
อืม
เราจะขุดขึ้นไปด้านบนมาทำเป็นแบบที่สูงๆไง
เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้วแก
โอ้เริ่มมืดแล้วเหรอ
อืม
ขอฉันบันไดสร้างไงละวะ
ไอ้นี่ลืมวิธีทำมันได้
โอ้ยอ่ารู้สึกบ้านกว้างขึ้นเยอะเลยเวลาเอานั้นออก
สักพักจะไม่กว้างอะสักพักจะไม่กว้างอะเด้อ
เออโอเค
โอเค save เรียบร้อย
เซฟก็พอ save ก็พอไม่ไม่ต้องอะไรเยอะ ตอนนี้คือคืนนี้คือเราจะมาเฝ้ามองเอ่อไอตัวนั้นนะ โอเคมันเพิ่งจะตอนกลางคืนอ่ะคงจะเกิดอีกนาน
อีกนานโขเลยดูส่ง
อัปเดตบ้านเพิ่มมะ
เออเราเราอัปเดตก็ได้
ถ้าเจออะไรคือเราก็วิ่งอ่ะเจออะไรกูวิ่งอ่ะโอเคปะ
โอเคขึ้นบนแป๊บ
แกดูบ้านเห็นไหมบ้านชาวบ้านมันแหว่งอยู่อะ
อะบ้านชาวบ้านแหว่งโอ้โอเคโอ้โอ้เสียงเสียง
มันอยู่ไหนมันมาไหมมด
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงโอ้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 
ไอ้มาแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยมดมดมดเข้าบ้านดีไหมเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนดีไหมมดแกแก
โอ้ my god
แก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  What the hell
โอ้ my god
แก นี้เลยเหรอแกนี้เหรอ
โอ้ my god my god my god
แก
ว้า
โอ๊ย แกตายเหรอ
ตายครับ
แป๊บนึงนะ โอ้ยดีนะแกโอ้ยไม่ได้ อ้า
ยังไม่ทันจัดของเลยเว้ยดิ
โอ้ my god แล้ว
แล้วขวานฉันหาย ขวาน กับที่ขุดหิน
ขวานขวานอยู่ในตัว
กับที่ขุดฉันหาย
อยู่ในตัวอยู่ในตัวฉันเก็บไว้อยู่อ๋ออันนี้เอาที่คุณอินฉันมาฉันได้ผิด
เอาไปไปไป
<chuckles> แต่ว่าอ๋อมีอาหารด้วยนี่ใช่ไหมมีฟางข้าวด้วยนี่
เอาใส่กล่องเลยก็ได้
มีเฟอร์แนนด้วยโอ้ อุตส่าห์จะไปตัดไม้แบบชิวๆเจอ
เจอมันปุ๊บฉันกรี๊ดลั่นเลยอีวีนี่
แล้วคือรัศมีที่มัน jump scare เราคือมันอยู่ไกลมาก อะไรอ่ะ คุณรัศมีคุณพี่จะไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
จะขยายบ้านหน่อย ขยายบ้านสักนิดนึง
ใช่เป็นพื้นที่เดินหน่อยข้างในบ้าน
อ่ะทุบประตูแป๊บ ฉันก็มีอันนี้นี่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเอานั้นขอตรงนี้เป็นที่แบบขุดเหมืองแล้วกันขี้เกียจไปตรงถ้ำนี่
ไปด้านนอกคือไม่ได้
ใช่ ข้างบนเขากำลังแบบตุ้มตามตุ้มตามกับซอมบี้อะไรนู่นนี่นั่นอยู่ข้างล่างเรามาขุดเหมือง
แกพี่ก้านมายมมันมันมันกวนประสาทฉันอะ อยู่นี่หน่อยพี่โอ้
โอ้ยแล้วมาทำไมฉันเนี่ย
ว้าไปหามดเหรอ
อืม
<chuckles> อำลา ตายไหมไม่ตายเนาะเพราะ
ยังไม่ตายทางนี้ยังไม่ตายเข็มมันว่าหายไปแล้ว
ยังไม่ทำอะไรมดทำอะไรไปหาบ้างดิโอ้ย
ชิว อย่าเพิ่งลงมาไม่ข้างล่างยังไม่มีบันไดอย่าเพิ่งลงมา ข้างล่าง
เอาเหรอ
บอกก่อนข้างล่างยังไม่มีบันได
ทำ เร็วอยากลงไป
แป๊บนึงฮัลโหลนี่ก็รีบร้อนเพื่อนยังไม่สาทำบันไดให้มันถือว่าเตือนแล้ว
จะลงแล้วนะ เร็วเร็วมดเร็ว
ลึกนิดนึงนะลึกนิดนึงนะ
ทำไม มันแคบจังอ่ะ
พึ่งลงมาค่ะ
<laughs>
วางน้ำไหม
ตายเพราะผีตายเพราะผีไม่ค่ะตายเพราะบันได
ที่เกี่ยวบันไดฉันก็ทำมาดีนะ
โอเคโหเป็นห้องนี่คือฉันยอมเสียเลือดประมาณ ห้าหลอดเพื่อมาดูห้องโง่ๆตรงนี้
โทษนะ โทษนะยังไม่ยังทำไม่เสร็จเลยค่ะเพิ่งลงมาด้วยเพิ่งขุดเสร็จเลยอะโอ้ทำ
เฮ้ยเจอถ้ำหรอ
อืม
ไปเลยสิรออะไร ไหนอ่ะอุ้ยเจอถ้ำหรอ
ลงมาดีๆก็ได้ อืม
ก็เจอถ้ำคนมันใจร้อนอยากได้ อ๋อ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
ว้าว
โอ้ยแมงมุมแมงมุมอะไรวะไม่แน่ใจว่าพิษเปล่าดิ
แมงมุมพิษจะตัวเล็กกว่าแมงมุมที่มันไม่มันไม่มีพิษไง
มองไม่ชัดแบบ อ๋อไม่มีพิษไม่พิษ โอเค โอ้เหล็กเหล็กเหล็กขอแล้วกัน อันเดียวก็ยังคุ้มอยู่
ไหนตรงที่เรามาแล้ววะ
เองจะไปไหน มานี่
ไหนทาง
ทางออกใช่ไหมมานี่ เห็น เห็นตรงนี้ไหม
โอ้ว่ะ แกไปเดี๋ยวด้านบนน่าจะมืดแล้วเดี๋ยวไปดูมันกันว่ามันจะเกิดมาได้ยังอยากโดนผีตบอ่ะอยากโดนตบว่ะ
ตกข้างล่างแล้วกัน
โอเคอุ้ยด้านบนก็ยังเช้าอยู่นะแต่ว่าเออโอเคใกล้จะมืดแล้ว
เผื่อมี
ลองสร้างบ้านให้มันหนาๆดูไหม
สร้างให้หนาดูก็ได้ ไอ้บ้าเอ้ยทอดขาดแคลนนั่นขอหน่อยแล้วกัน
เดี๋ยวเรานอนนอนหลอกล่อมันก่อนนอนล่อนอนล่อไม่แกไม่ต้องนอนก็ได้ฉันนอนคนเดียวเฮ้ยแกได้ยิน
ได้ยินได้ยิน โอ้ my god โอ้ my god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  หลอนนะเมื่อกี้หลอนจริง ได้ยินได้ยินอยู่ แต่ไม่รู้อยู่ไหน ถ้าลองลองผักมองผ่านกระจกเนี่ยมันเรามันจะไม่เห็นเราใช่ไหมไอ้เดียวพาเพื่อนมาตาย
ปกติต้องมีคนมารับชะตากรรมด้วยไงเราเล่นคนเดียวไม่ work
โอ้ใจละ ใจร้ายมาก เดี๋ยวรอบหน้าจะพาคนมาด้วย จะพาคนรู้จักมาด้วยเขาดู
ถ้าคลิปนี้ถึงสิบไลค์มี อี พี สองไหม
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอ
เอาไหมเผื่อคนดูก็อยากดูแต่ช่างเถอะ <laughs> ไม่ต้องกดถึงนะไม่อยากจะทำ
อะฮะ ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดมีคนเรียกร้องอยากได้อีก เออได้ได้เดี๋ยวทางนี้จัดให้โอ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 ้
แก ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินได้ยิน
แกมันมาแล้วแกแกโอ้โหมองหน้าด้วยมีมองหน้าหาเรื่องเหรอคะคุณพี่ตาแดงฉ่ำไปหยอดตาก่อนไหมตลก <laughs> คุณพี่หมดหมด <laughs> ตลกอ่ะมันมองฉันฉ่ำเลยอ่ะโอ
ฉันเห็นแล้วฉันเห็นแล้ว
้
ฉันเห็นแล้ว ฉันเห็นตัวมันแล้ว
ตัวยาวจริงๆล่ะ
โอ้โอ้มอง แกมองฉ่ำเลย แกมองฉ่ำเลย มันไม่ขยับเลย
นี่ดิ
นะ
ตอบบล็อกสูงๆมองไรมองไร
มันไม่ ผมไม่มีแค่มันที่มองซอมบี้เองซอมบี้ก็มองมองแกด้วย โอ้ my god my god my god
มันฉันว่าฉันว่ามันมองฉันมากกว่า
อย่าหล่นอย่าหล่นอย่าหล่นหลังคานะ เพราะฉันอุดจะอุดบล็อก จ้อง คือมันจ้องใหญ่เลยอะน่ากลัว
มองหาพระแสงเหรอคะคุณพี่ขอว่าไปหาดิ
เอาจริงเหรอ
อันนี้ก็
เออตาย
แล้วคือลงโมดอย่างเดียวเลยเป็นไรอะมันจะมีร่างปกติกับร่างที่มันบ้าไอ้ร่างที่มันบ้าจะมีแขนออกมาด้วยตัวมันจะสูงขึ้นแต่ถ้าร่างปกติอะตัวมันจะสั้นๆโอ้ยแกแล้วคือมันเป็นอะไรกับแกวะปะเนี้ย
ฉันโดนสองรอบแล้วนะ
แล้วสองรอบนะคะมีบุญสัมพันธ์ไงแกบุญสัมพันธ์กับมันไง
เรื่องสัมพันธ์นะแกแกอะไรอีเวน จะมีอะไรกับผีวะขอร้อง
โอ้ยเอา ตั้งแต่พระเจ้าแล้วอะพระเจ้าแม่งทำพิษกับโฟมดใช่ไหมวันนั้นอะ
ไม่ทำให้กับแกคนเดียวจะไม่ตาย
ไม่ทำพิษคือติดสถานะอะไรแบบเนี้ย ตอนนั้นไง
อืมเออใช่ใช่ ฉันมีอะไรกับพวกนี้
ไอเผา
จับ save ใหม่
แกมาอีกแล้ว
โอ้ my god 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 my god
เดี๋ยวแล้ว เดี๋ยวมาอีกแล้วมด
เสียงมาอีกแล้วเสียงมาอีกแล้วมีอะไรนักหนาวะถามเจ๊ง โอ้ my god
โอ้ my god โอ้ my god คืนนี้จะสองรอบเลยเหรอคุณพี่ไม่พักแล้วไม่ไม่พักทำอะไรแล้วเหรอ โอ้ my god พักบ้างนะ
เอฟ ห้า ดูแล้วตอนนี้
แล้วคือเออใช่ เอฟ ห้า ดู แล้วคือแบบ อ่าโดนคนเดียวไม่ว่าแต่นี่คือโดนสองคนไง
อืมโอเคโอเค
มันจะมีร่างกับร่างสองมันอะแกมันเดินมาหาแล้วมันเดินมาหาแล้ว
โอเคโอเค อ้ายแล้วฉันตาย
แกโบอีกแล้วโบ๊ทบอกว่าเกิดแล้วเกิด
ทำไมเกิดขึ้นแต่กับฉัน
ไอ้โบ๊ทฉันว่าแกอะควรจะต่อบล็อกขึ้นที่สูงนะ
โอเค
เอาบล็อกไหมเออแกมี
ไม่เป็นไรมีอยู่ มีอยู่
เอาบล็อกหินมา
มีบล็อกหินอยู่ไม่ต้อง
คืนนี้สองรอบเลยเหรอ รอไปดิอ่ารอรอ
ไอ้เวย
รอมาเรื่อย
มานอน อ่ะนอน
ๆรอดีกว่า
นอนเช้าเถอะขอร้องไม่ไหวแล้ว สองรอบคืนเดียว ไอ้
โอเค
เอ๋ย
ถือว่า โอ้ my god เกิดแต่กับมดไม่เกิดกับฉันเลยอะ
อืม
แล้วก็โอเคทุกคนก็หากว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคนนะแต่หากว่าใครอยากมี อี พี สองแล้วก็อยากจะพาคนเพิ่มมาเล่นอีกนะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยทุกคนนะก็จะได้ทำ อี พี สองเองทุกคนนะ แต่ว่าผมมดอยากจะทำไหม อี พี สอง
ถ้าเกิดว่าไลค์เกินยี่สิบทำ
เออแต่ช่องฉันขอสิบคน
ของฉันยี่สิบ แต่ช่องฉันมีคนดูไม่เยอะหรอกไม่ถึงหรอก
เออ
<laughs> ไม่ถึง
ก็ไม่ถึง ฉันก็ไม่ถึงหรอกมั้ง
ไม่รู้ว่าของแกเยอะกว่าฉันอีก
ก็โอเคนะคืนนี้สองรอบโอเคทุกคนเจอกันนะฮะ
เจอกันครับบ๊ายบาย